ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมเบนซ์พิษณุนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมมีแบงค์นะครับ เป็นแบงค์ห้าสิบบาทนะครับ หรือที่วงการนักสะสมเขาเรียกกันว่าแบงค์ห้าร้อยพระพันปีนะครับผม ในรูปลักษณ์นะครับ ทางเบื้องหลังก็จะมีการเล่าเรื่องต่างๆนะครับของ อ่าพระเทพนะครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็น มีหนุมานด้วยนะครับผมก็เป็นเป็นเป็นการแสดงโขนนะครับของไทย ครับ แบงค์นี้นะครับก็นะครับถ้ามีสภาพสวยๆแบบเนี้ย ราคานะครับเกินหน้าแบงค์อย่างแน่นอนนะครับและหลายท่านอาจจะต้องถามผมว่าจะต้องเป็นแบงค์แปลกหรือเปล่านะครับเป็นแบงค์หายากหรือเปล่านะครับไม่ต้องนะครับแค่เป็นแบงค์นี้แล้วสภาพสวยๆเนี่ย ไม่พับไม่ยับไม่ยู่นะครับก็ขายผม ได้แล้วนั่นเองนะครับผม นี่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นของรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็นะครับแบงค์นี้นะครับไม่ใช่แบงค์เลขหมวดหายากแต่อย่างใดนะครับเป็นเลขหมวดหาง่ายนะครับให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งนะครับปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นแบบใบเดียวๆเนี่ยเขาก็มีการเล่นหากันใบละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แต่ถ้าทุกคนทุกท่านนะครับมีแบบยกปึกนะครับก็เอา เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับไปคูณกับ อ่า ไปคูณกับหนึ่งร้อยนะครับผม ก็จะได้เป็นจำนวนเงินนะครับแบบยกยกปึกนะครับที่เขามีการเล่นหากันในตลาดนักสะสม ซึ่งนะครับ บอกเลยนะครับว่าไอ้แบงค์แบบนี้นะครับผมคิดว่าไม่ไม่แน่ใจว่าธนาคาร นะครับบางบางแห่งนะครับเขายังจะรับแลกกันหรือเปล่านะครับแต่ว่า ธนาคารที่ผม จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ย เขายังมีการให้แลกแบงค์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับก็คือเราเอาเงินสดนะครับไปแลกนะครับ เป็นแบงค์ห้าร้อยแบบนี้มานะครับเขาก็จะมีให้อยู่นะครับซึ่งไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนี้จะมีไหมนะครับ ก็นะครับยกปึกนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับไปคูณกับร้อยนะครับก็จะได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทโอ้โห แต่ว่านะครับถ้าเราเอาเงินสดเนี่ยไปแลกกับธนาคารธนาคารเขาไม่ได้คิดเพิ่มนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยเอาไปคูณกับห้าร้อย นะครับก็จะได้ตัวเลขนะครับที่เราจะต้องใช้เงินไปแลกนะครับก็คือประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเงิน ห้าหมื่น บาทเนี่ย แล้วธนาคารเขาให้แลกเป็นแบงก์เก่าๆแบงก์ ของรเก้าเนี่ย สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้นแค่นี้ก็ได้กำไรแล้วนะครับเจ็ด จาก ห้าหมื่น เนี่ยก็ได้กำไรไป สองหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห ชี้ช่องทางรวยให้เพื่อนๆ Fc เลยนะครับผม ก็นะครับ ใครที่มีสภาพสวยๆ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ไม่ยับไม่ยู่ แบบใบเดียวก็สามารถขายได้นะครับ หรือใครที่มีเยอะๆนะครับ เก็บสะสมไว้อยากขายก็ขายได้เช่นกันนะครับ ติดต่อผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ